สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับถูไถ ไบเกอร์นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ หยุดยาวของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้ออกทริปไกลนะครับ เราออกใกล้ๆแต่ไปทุกวันนะครับ <laughs> บางคนบอกว่าขยันจัง ใช่ครับ เวลาว่างก็ต้องใช้ให้คุ้มค่านะครับ ซึ่งวันนี้เราเองนะครับจะไปที่จังหวัดนครปฐมครับ แต่จริงๆวันนี้เราจะไม่ได้ออกแหละ แต่ว่ามันมีงานแต่งเพื่อนพอดีไหนๆก็ไปแล้วก็เที่ยวซะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนบ้างนะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ คือจะบอกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ซึ่งแบบรถมันเยอะมากๆเลยนะครับ คือปกติเสาร์มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับรามอินทราเนี่ย อย่างน้อยมันไม่ได้แบบจอดหยุดนิ่งอะมันแบบมันไปเรื่อยๆไหลๆอะไรเงี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่รามอินทรากม.4นะครับ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากครับ เสารถไฟฟ้าขึ้นมาแบบเห็นเยอะแล้ว <laughs> รีบเสร็จเถอะรถมันติดแต่เสาขึ้นไวนะเส้นนี้เสาขึ้นไวมาก ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานแต่งเพื่อนแล้วนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวกันต่อนะครับแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ เราก็เสร็จจากงานแต่งเพื่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปที่แรกก่อนนะครับ ก็คือพระปฐมเจดีย์นะครับ อยู่ที่ตัวเมืองห่างจากตรงนี้ประมาณ 25 โลเนาะ ไปครับเดินทางกันครับ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับรถเข้าไปตัวเมืองนะครับ ตอนนี้ แดดค่อนข้างแรงนะ วันนี้ฟ้าเปิดเลย โอ้ ครับตอนนี้เราอยู่ที่มหาลัยศิลปากรนครปฐม ตรงนี้นะครับในมอมันจะมีพระราชวังสนามจันทร์อยู่นะครับ ตรงนี้สวยมากๆเลย แต่ ผมไม่รู้ว่า มันเข้าได้หรือเปล่านะ ใครรู้ร้านอาหารอร่อยอร่อยที่นครปฐมนี้ก็แนะนำเรามาได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลย เขาบอกว่าคาเฟ่เยอะมากๆเลย เดี๋ยวหลังจากไปพระปฐมเจดีย์นะครับ เราก็จะไปคาเฟ่นะครับ ไฟแดง2 นาที ไหม้ไหมเนี่ยไหม้ไหมเนี่ย นี่ไงใช่ปะ โอเคครับด้านขวาของเรานะครับก็เป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะที่เขาขายของตอนเย็นป่ะสงสัยตอนเย็นตรงนี้น่าจะเป็นที่ขายของมั้งอารมณ์แบบน่าจะเป็นตลาดนัดอันนี้ไม่รู้จริงๆเลยนะใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าเราไม่เคยมาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน จอดตรงไหนได้มั่งเนี่ย รอได้ด้วยเลยเดี๋ยวตรง ครับ <laughs> ป้าใจดีจังต้องอุดหนุนแล้วเนี่ย <laughs> ครับ <laughs> นี่แหละต้องโผล่หน้าเลย นี่แหละ <laughs> ซื้อไอติมป้ากินหน่อย ถึงแล้วนะครับได้ที่จอดรถในร่ม จอดอย่างอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดาย ไป <laughs> ครับเราไปข้างในกัน
สาม
ระวังรถเด้อ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
คันที่สี่คันที่ห้าโอ้มาด้วยกันหลายๆคันทัวร์กัน
ครับข้างในก็จะมีที่ให้ทำบุญบริจาคต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายมีร้านขายน้ำด้วยนะครับ อันนี้คือทำบุญลอยเทียนนะครับ ของเราวันศุกร์ ไปนะ เสร็จจากพระปฐมเจดีย์นะครับเราก็จะไปร้านนั่งห้อยขานะครับที่นครชัยศรีห่างจากตรงนี้ประมาณ15กิโลนะประมาณนี้แหละไม่ไกลมากนะครับก็ขับรถประมาณ10นาที15นาทีก็ถึงแล้วแหละไม่ไกลมากนะครับเดี๋ยวเราไปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ คือวันนี้ร้อนมากเว้ยนึกว่าแบบฝนจะตกแล้วก็อุตส่าห์เตรียมเสื้อกันฝนมาตกมาเถอะไปครับเข้าไปข้างในกัน
เกี๊ยวข้นยักษ์หนึ่งเผ็ดน้อยดี เพิ่มกิมมี่ค่ะ
บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะครับ นี่มีที่ถ่ายรูปด้วย เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่นี่เจ๋งมากเป็นเกี๊ยวรูปโบนะครับ หรือหูกระต่ายนั่นเอง น่ารัก แล้วก็ถ้วยเป็นขันน้อยนะครับ เอาไว้ใส่น้ำสรุปนะครับ อาหารอร่อย อร่อยเลยโอเคครับ เข้มข้น ก็ลองมาได้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว นั่งห้อยขานะครับแอดนครชัยศรี ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันอีกที่หนึ่งนะครับ ไปกันครับ ตอนนี้ออกมาจากร้านห้อยขาแล้วนะครับ ตอนนี้เราลุยแดดทั้งวันเลยนะครับ ไม่ล้าให้มันรู้ไปครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะครับ ซึ่งแบบบรรยากาศดีมากเลยอะ ดูดิ มีข้างๆทางมีแต่ทุ่งนาแล้วก็ต้นไม้นะครับ สวยดี ถนนมันก็โค้งๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ โอ้โห คือคนเยอะมากครับตอนนี้ แต่ว่าสวยมากเลยนะ เนี่ยดูดิ เป็นคาเฟ่ที่แบบ เอ้ยร่มรื่นด้วย ถ้าแดดไม่ร้อนนะสวย <laughs> โอเค ได้ที่จอดแล้วครับ ตรงนี้อยู่หน้าทางเข้าเลยนะครับ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ คือเป็นคาเฟ่ที่แบบดูหรูมากเลย
ติ๊กอ่ะ
คือที่เนี่ยรู้สึกว่ามันใหญ่มากๆเลยอ่ะ อันนี้คือทางเข้านะครับร่มรื่นมากครับ แล้วก็ตรงนู้น มีให้ปั่นเรือนะถีบเรือเป็ดปะเออนั่นแหละถีบเรือ มีจักรยานให้ถีบด้วย ตอนนั้นไปสุพรรณก็มีควาย ทีนี้มานครปฐมก็มีควาย
เฮ้ยระวังเตะ
ตัวนี้ควายเผือกปะ
จับหลังแล้วกลับนะ ควายสีขาว
ม้า ใช่ปะม้าปะม้าหรือลาวะ
เฮ้ย อันนี้ลา ลา น้องลา เฮ้ย พูดหน่อยดิวะ
ถ้าม้ากับลาวิ่งแข่งกันใครชนะ
ไม่รู้
ลาชนะก็ลาไปก่อน นี่มันหมาหรือม้าเนี่ยทำไมผมทรงเนี้ยโคตรเท่อะ
เลียเลย
น่ารัก
เฮ้ย
ไหนยิงฟันได้ยิงฟัน
<laughs>
<laughs> นี่ เราเจอไก่ ไก่คนเหมือนหมาเลยอะ
มันไม่ดู หันสิ
โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้มี ศึกไก่ชน
ตัวนั้นโดนไปเยอะแน่เลย
จิกกล้อง อ๋อ นี่แหละที่มาของจิกกล้อง จิกกล้อง จิกกล้อง คือขนมันแบบเหมือนหมามากเลยอะ ดูดิ นิ่มมาก จบไปกันแล้วกับทริปนครปฐมนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับในการมาครั้งนี้ เพราะว่ามันไม่ไกลมากแล้วก็สวยด้วยที่นี่ สถานที่ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเรามีเวลาน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปหลายที่นะครับ พรุ่งนี้เราต้องไปต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องติดตามกันนะครับ ว่าเราจะไปไหนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเรามานะครับ